สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ นุ้งหนิงจะมาสอนการต้มไข่ที่ใช้เวลาน้อยมาก เดี๋ยวจะตั้งไว้แค่ 5 นาทีนะคะ แต่เราจะมีตัวช่วยคือตัวนี้นะคะ ตัวตรวจเช็คอุณหภูมิของไข่ ถ้า soft ถ้าสีมันเปลี่ยนที่ soft นะคะ เป็นสีขาวเต็มเนี่ย มันก็จะหมายถึงว่าไข่มันจะนิ่มๆ ไข่ข้างในนะ ไข่แดงมันจะนิ่มๆ ถ้า medium ก็จะไข่แดงก็จะ เริ่มแบบแข็งขึ้นมานิดนึง ถ้า hard ก็คือไข่สุกเต็มที่เลยอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่บ้านเนี่ยจะชอบแบบ soft นะคะ ก็จะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปกติต้มไข่ให้ได้ไข่ยางมะตูมเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีเนาะ แต่ทีเนี้ยเราจะประหยัดกว่านั้น เดี๋ยวนุ้งหนิงจะตั้งไว้แค่ 5 นาทีค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวตั้งนาฬิกาไว้แค่ 5 นาทีเนาะ ดูซิว่า แล้วหลังจากนั้นก็ให้มันเริ่มสุกเองในหม้อนะคะ แล้วเพื่อให้มันปอกเปลือกง่ายนะคะ เพื่อนๆใส่น้ำส้มสายชูไปสัก 2 ช้อนที่เราทานข้าวอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดแก๊สกันเลยค่ะ ก็ไฟก็ปานกลางอะนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เพราะเดี๋ยวไข่มันจะแตกง่ายเนาะ กลางๆก็พอค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ปล่อยให้มันต้มไปนะคะ ช่วงนี้แบบไม่ต้องไปเปิดฝานะคะ ให้ความร้อนมัน ทำงานเข้าไปในหม้อได้เต็มที่เนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลองเทส 5 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้หนิงตั้งไว้แค่ 5 นาทีเองนะคะ แต่ว่าหม้อ ของบ้านเพื่อนๆก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันจะแบบ ความร้อนมันจะเข้าไปได้ดีไหม แต่หม้อนี้มันจะดีมากอ่ะอันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ 5 นาทีเนาะ เราปิดแก๊สกันเลยนะคะ เปิดดูกันนะคะ เนี่ย ตอนนี้ค่ะ ความร้อนมันยังอยู่ในหม้อเยอะเลย จริงๆไม่เปิดมันก็จะปล่อยให้สุก แต่เราอยากดูสภาพว่าตอนเนี้ย ไอ้เครื่องมือเรามันจะเห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ คำว่าซอฟ ช่วงที่เป็นคำว่าซอฟอะมันจะเริ่มมีกลายเป็นสีขาวแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยมันจะเริ่มแล้ว แต่มันยังไม่เต็มแถบของซอฟ มันก็จะเหลวไปอะค่ะ ไข่ขาวก็อาจจะไม่สุก งั้นเรา ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูว่ากี่นาทีมันถึงจะเต็มซอฟ เพื่อเนาะ เริ่ม เจ้าลูกไข่น่ารักน่ารักเนี่ยนะ เนี่ย ก็ซื้อมา อันนี้น้องหนิงซื้อมาที่ไดโซะค่ะ จากไดโซะ แต่ใน Shopee อะไรก็มีหมดนะคะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะ เปิดแก๊สแค่5นาทีค่ะ มันก็จะถ้าเราไม่มีไอ้ตัวเจ้ากุ๊กไก่น่ารักเนี่ย เราไม่มีเครื่องมือตัวนี้ เราก็จะไม่รู้ไงคะว่าช่วงไหนที่เราจะเอาขึ้นไป เพื่อจะไปล้างไข่ให้มันเย็น แช่ไข่ให้มันเย็นๆนะคะ ให้แบบ พอแล้วเนี่ยค่ะ เราไม่รู้ไง แต่ถ้าเรามีเครื่องมือเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราอยากให้มันไข่แดงมันขนาดไหน เราก็ดูไอ้แถบเนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มขาวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม ซอฟเริ่มจะเป็นขาวแล้วนะคะ เนี่ย ก็แล้วนะ เป็นสีขาวเต็มแล้ว อันเนี้ยนุ่นหนิงจะต้องเอา ออกมาแล้วแหละ เพราะแม่ชอบจุดนี้ ขอ ตักก่อนนะคะ เดี๋ยวเราหยุดตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวขอตักไข่ซอฟตรงนี้ให้แม่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเหลือไว้ในหม้ออีกสัก2ใบ ถ้าเราอยากได้จุดที่เราต้องการแล้วเราก็ต้องเอามาแบบแช่น้ำเย็นทันทีนะคะ ให้ความร้อนมันออกมาให้หมด เพื่อไข่จะได้คงสภาพที่เราชอบแบบยางมะตูมนะคะ เราก็ยังแช่ไข่ไว้อีก2ใบเนาะ เพื่อจะเทส ไข่2ฟองนี้ก็ยังอยู่ในหม้อที่ยังมีน้ำร้อนๆเดิมอยู่นะคะ เราก็ใช้ตัวช่วยอันนี้ เดี๋ยวเราตักมีเดียมมาดูนะคะ ว่ามันจะเป็น ขนาดไหนนะ เดี๋ยวฝากไว้แถวนี้ก่อนนะคะ เราก็ มาตั้งต่อ นี้ ก็เหลือลูกสุดท้ายนะคะ กิ้งไปกิ้งมาอยู่เนี่ย ที่เราวางไว้ ถึงช่วงมีเดียมนะคะ มันก็จะแข็งขึ้นมานิด ถ้าแกะไข่ก็ใจเย็นๆหน่อยเนาะ เพื่อไม่ให้ติดมือ แต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำส้มสายชูนี่มันก็จะติดเยอะกว่านี้ค่ะ นี่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะ อันนี้คือ มีเดียม เนี่ย นะคะ ให้ดูนะคะ ก็เอาไปทานกันนะคะเพื่อนๆแล้วลองไปทำดูนะคะแต่ถ้าใครอยากจะทำแต่มันก็ขึ้นอยู่กับหม้อด้วยนะคะ ว่าหม้อของใครเนี่ยมันจะเก็บความร้อนได้ดีแต่หนึ่ง ใช้หม้ออันนี้มันจะเก็บความร้อนได้ดีมากค่ะ หม้อของเพื่อนๆถ้ามันบางไปมันก็อาจจะเก็บความร้อนไม่ได้ขนาดนี้นะคะ ผลออกมาก็อาจจะต่างกันค่ะ ก็ลองไปทำกันเองดูนะคะว่า กี่นาทีที่ตัวเองชอบ แต่ขอบอกค่ะว่ากุ๊กไก่นี่ work มาก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้อง